เริ่มต้นกันที่คำถามแรกบอกก่อนเลยฮะเขาถามมาว่าขอถามพรรคชาติไทยพัฒนา นะครับคำถามนะครับ คิดอย่างไรที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางศาสนา แต่ห้ามขายสุราในวันพระใหญ่ โอเคครับถ้าว่าพร้อมแล้วเชิญชาติไทยพัฒนากับ3นาทีทองพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
คนถามเหมือนรู้นิสัยผมเลยนะครับ อย่างแรกผมไม่เห็นด้วยครับ ผมนับถือศาสนาพุทธนะครับ แต่ผมก็ไปเรียนที่ต่างประเทศมาพอสมควร ผมก็เกิดความสงสัยครับ ย้อนไปตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ สมัยมัธยมผมเรียนคริสต์ วันคริสต์มาส เพื่อนๆที่นับถือศาสนาคริสต์ก็ ไปที่โรงเรียนไปโบสถ์กัน เด็กๆยังแอบได้จิบไวน์เลยครับ แต่ของเราไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าอายุ ต่ำกว่า 20 ห้ามซื้อแอลกอฮอล์ ถ้าถามว่าความเห็นผมยังไงผมไม่เห็นด้วยแน่นอนครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยผมเคยพูดในพรรคนะครับ ผมเคยพูดในพรรคว่า มันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ อย่าว่าแต่เฉพาะวันพระใหญ่เลยครับ ผมว่าเป็นเรื่องตลกไหมครับ บ่าย 2ถึง5 โมงเป็น ไม่รู้เป็นช่วงทำวัดหรือเป็นช่วงอะไรที่ว่า เราจะต้องห้ามบริโภคแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใด ตลกกว่านั้นอีกครับ ผมเป็นสสต่างจังหวัดนะครับ ถ้าวัดโรงเรียน ไม่ได้พี่น้องประชาชนที่ไปจัดงานบวชงานแต่งที่นั่น ก็จะไม่มีรายได้เข้าโรงเรียน เกิดอะไรขึ้นครับ วัดโรงเรียน ห้ามนำแอลกอฮอล์เข้า ทำให้อะไรครับทำให้ขาดรายได้ตรงนี้ไป มีเรื่องตลกกว่านั้นอีกครับ ผมเชื่อว่าถ้าผมออกประตูท่าพระจันทร์ไปเซเว่นตรงนี้ครับ จะเป็นเซเว่นที่ไม่สามารถขายแอลกอฮอล์ได้เพราะอยู่ในรัศมีของมหาวิทยาลัย นี่คือสิ่งที่ผมคิดมาตลอดครับ ที่เมืองนอกครับ ผมเรียนที่ประเทศอังกฤษไปใหม่ ๆ ตกใจครับ มหาวิทยาลัยเขามี Student Union จัดปาร์ตี้ได้ บริโภคแอลกอฮอล์ในนั้นได้ ถึงทุกวันนี้ผมก็ยังคิดนะครับ ผมบอกประเทศไทยนี่แปลก ส่งเสริมให้เด็กเนี่ย ไปบริโภคแอลกอฮอล์ไกลที่พัก อันนี้เรามองในลักษณะที่ว่าเด็กอยู่หอข้างๆมหาวิทยาลัยนะครับ ทานกันไม่ได้ ต้องขับรถต้องนั่งแท็กซี่ออกไปเมากลับมาเสี่ยงต่ออะไรเมาแล้วขับ เสี่ยงต่ออะไรครับ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ เสี่ยงต่อถ้าเกิดเป็นน้องๆผู้หญิงนั่งแท็กซี่ไปเที่ยวกัน เสี่ยงต่อการโดนล่วงละเมิดทางเพศทำไมเราไม่จับกลุ่มของเขาเนี่ยให้มาบริโภคกันในที่ที่เขาสมควรจะอยู่ ที่มหาวิทยาลัยนี่เราถือเป็นที่safe zone ของเด็กๆนะครับ ถูกไหมครับในนี้คนภายนอกเข้ามายาก คุณอยากจะทำอะไรทำในนี้ มีปัญหาก็มีปัญหาอยู่แต่แค่ในนี้แต่ออกไปข้างนอกคุณไปเจอสารพัดสิ่ง นี่คือสิ่งหนึ่งครับ อีกอย่างหนึ่งครับ พรบสุรา ผมเห็นด้วยนะครับ ผมเป็นหนึ่งคนที่คุยในพรรคว่าผมเห็นด้วยแต่ผมไม่เห็นด้วยแบบสุดโต่ง อย่างน้อยต้องเปิดโอกาสให้ชุมชนสามารถผลิตแอลกอฮอล์ในระดับชุมชนหรือในระดับเรียกว่าเป็น microbrewery เนี่ยออกขายในลักษณะที่เป็นบรรจุภัณฑ์ได้ไม่ใช่ขายในลักษณะแต่ ที่ร้านของตัวเองเท่านั้นขอบคุณครับ
คำถามที่2ครับถามพรรค พลังประชารัฐครับ นะฮะ คิดยังไง กับการเลือก ลุงป้อมเป็นแคนดิเดตนายกของพรรค <laughs> ขอถามแค่นี้เลยขอถามแค่นี้เลย
แค่นี้เลยใช่ไหมคะ
โอเคไหม3 นาทีนะฮะ3
โห
นาทีคุณเอ๋พร้อมแล้ว
ค่ะ จริง ค่ะโอเคค่ะเป็นคำถามที่ชอบมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะพรรคพลังประชารัฐนะคะแคนดิเดตนายกนะคะมีอยู่ท่านเดียวที่เป็นท่านที่เหมาะสมที่สุดนะคะก็คือท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะหรือว่าลุงป้อมที่น่ารักของทุกคนนะคะที่พรรคพลังประชารัฐนะคะได้เสนอลุงป้อมเป็นนายกนะคะต้องบอกว่าลุงป้อมเนี่ยเป็นคนที่
เชิญครับ
เป็นคนใจดีเป็นคนที่มีความเป็นกลางนะคะแล้วก็เป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของทุกคนนะคะสมัยก่อนเนี่ย คนชอบแซวกันนะคะน้องๆชอบแซวกันว่าเวลาลุงป้อมตอบอะไรเนี่ยก็มักจะพูดว่าไม่รู้ไม่รู้ แต่ตอนนี้ลุงป้อมรู้ทุกเรื่องนะคะจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนที่บอกว่าไม่รู้เนี่ยเป็นเพราะว่าบางข้อเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านหรือว่าต่อไปแล้วเนี่ยอาจจะไปกระทบกระเทือนใครก็ตามนะคะซึ่งตามธรรมชาติของลุงป้อมเนี่ยท่านเป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่เปิดใจแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของทุกคนรวมถึงเคารพทุกคนด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดบางทีไปตอบอะไรพาดพิงคนอื่นเขาหรือทำให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยแน่นอนว่าลุงป้อมไม่ทำไม่รู้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะตอนนี้นะคะต้องบอกว่าพรรคพลังประชารัฐนะคะ นำเสนอนะคะท่านนายกลุงป้อมนะคะเป็นนายกคนที่30นะคะเป็นผู้ที่มีความเป็นกลางเป็นผู้ที่สามารถประสานทุกอย่างให้อยู่ร่วมกันได้ด้วยความสามัคคีนะคะแล้วก็ปรองดองกันรวมถึงลดความขัดแย้งที่สำคัญเราจะก้าวข้ามความขัดแย้งไปด้วยกันค่ะถ้าเกิดน้องๆมีคำถามอะไรหรือว่าอยากที่จะนำเสนอไปถึงลุงป้อมนะคะลุงป้อมวันนี้ฝากมาบอกว่าเปิดรับทุกข้อความเลยค่ะ
รวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาตินะครับ มั่นใจในการส่งประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกมากแค่ไหน ที่จะดึงสส ให้ครบ 26 คน ผมไม่แน่ใจเขียน25หรือ26นะขอไป25 ใช่ไหมฮะโอเคครับที่จะดึงสสให้ครบ 25 คนโอเคครับ พร้อมนะคุณรอรี่
ครับผม
โอเคครับ3นาทีครับจับเวลาครับ
ไม่รู้ผมมองโลกแง่บวกเกินไปหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าคำถามนี้มัน favor ให้ผมมาก ผมอยากจะบอกว่า มีนักข่าวหลายท่านถามว่าเอ๊ะมองท่านประยุทธ์มานะครับเป็นจุดอ่อนหรือจุดแข็งของพรรคนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยเข้ามาก่อนที่ท่านประยุทธ์เข้ามานะครับผมบอกได้เลยว่าตั้งแต่ท่านประยุทธ์เข้ามานะครับตอนเดือนมกราก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นจุดแข็งแน่ๆนะครับคือหนึ่งนะครับในความชัดเจนของท่านเนี่ยท่านมีสเปกตรัมที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่แปลกใจที่หลาย ๆ ท่านอาจจะชอบบ้างและไม่ชอบบ้างนะครับนั่นเป็นความสวยงามของประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ตัวผมเองอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยตัวผมเองก็เคยวิจารณ์ท่านนะฮะ ถ้าไปเปิดดูเฟซก็จะเห็นว่าผมก็วิจารณ์ท่านผมได้รู้จักกับตัวจริงของท่านผมรู้สึกว่าท่านเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ task focus พอสมควรคือเป็นคนที่มองที่ ผลงานเป็นหลักนะครับส่วนความเด็ดขาดได้ครับผมได้ยินแล้วครับคุณป้าครับได้ยินแล้วครับ <laughs> ก็บางคนบอกไม่ไหวบางคนบอกไหวไม่เป็นไรครับผมไปเดินพื้นที่หลายคนก็ตะโกนบอกว่าไหวไหวไหวก็มีเหมือนกันคุณป้านั่นคือประชาธิปไตยสวยงามฮะสวยงามเสมอฮะแล้วก็อย่างที่บอกฮะ25 ที่นั่งผมตอบไม่ได้แล้วนะครับว่าวันนี้มันจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่านะครับแต่เรามีความมั่นใจนะครับว่ากระแสของท่าน ประยุทธ์ยังทำได้ดีอยู่นะครับในโดยเฉพาะพื้นที่ยุทธศาสตร์บางพื้นที่นะครับทำได้ดีเสมอแล้วก็ นั่นก็เป็นเพราะผลงานบางอย่างของท่านนะครับในการที่ช่วยประชาชนโดยเฉพาะรากหญ้านะครับในกลุ่มประชาชนกลุ่มเปราะบางทั้งหลายนะครับตะกี้ทางเพื่อไทยพูดบอกว่าล้างหนี้ด้วยหนี้อันนี้ผมบอกว่าไม่จริงนะเพราะว่ารัฐบาลท่านประยุทธ์เนี่ยมีการชำระหนี้สาธารณะถึงได้ครับโหได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบาย 2.6 ล้านล้านบาทนะครับการชำระหนี้สาธารณะครั้งนี้มากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับผมจะบอกให้ และหนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากปี 2557 นะครับผมจะบอกให้ว่าเป็นอย่างนั้น นะครับนี่คือความสวยงามครับนี่คือความสวยงาม และนะครับในช่วงโควิดนะครับ 1.5 ล้านล้านบาทนะครับที่กู้มาเนี่ยช่วยคนไทยได้ถึง 45 ล้านคนเชื่อไหมฮะ 45 ล้านคนแน่นอนครับ เขาไปช่วยคนกลุ่มเปราะบางเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่อยู่เป็น middle class บางคนจะรู้สึกเอ๊ะทำไมไม่ช่วยกูเลยวะ SME ไม่ได้เงินเลยวะทำไมไม่ดีเลยวะ no เขาช่วยคนที่เขาไม่มีจะกินนะฮะนั่นคือ priority ที่รัฐบาลท่านประยุทธ์จัดไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องของโครงสร้างการค้าขายแล้วก็การสร้างงานเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะทำในเฟสต่อไปตอนนี้โควิดดีขึ้นเป็นลำดับนะครับแล้วก็คิดว่า รัฐบาลที่เข้ามาตอนนี้ก็น่าจะสามารถต่อยอดและทำให้ สภาพเศรษฐกิจของประเทศนั้นดีขึ้นได้นะครับแต่อย่างที่บอกอีกทีนะฮะมีถูกใจแล้วก็มีไม่ถูกใจแต่อย่างที่บอกว่าเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเราผ่านเผชิญโควิดซึ่งหลายประเทศย่ำแย่กว่าเราเยอะมากนะฮะ แต่เราก็ผ่านมาได้นะครับและตอนนี้มันก็จะดีขึ้นนะครับอย่างที่บอกว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อแล้วก็เราทำได้ด้วย
มาต่อกันนะฮะ คำถามต่อไป ประชาธิปัตย์ครับ <laughs> จากประชาธิปัตย์นะฮะ พรรคท่านมีมุมมองต่ออาชีพ sex worker และ sex toy อย่างไร ถ้าได้เป็นรัฐบาลจะแก้ไขหรือจัดการเรื่องนี้อย่างไร 3 นาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เรื่อง sex worker แล้วก็เรื่องของ sex toy นะครับเราต้องยอมรับก่อนว่าบ้านเรามีอาบอบนวดเนี่ยไม่ได้เกิดจากการนวดอย่างเดียวหรอกครับทุกอย่างมันมีธุรกิจที่เป็นเรื่องของ sex worker แต่ sex worker เหล่านี้ครับเขาไม่ได้มีสวัสดิการที่ดีไม่ได้มีการจดทะเบียนหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการเนี่ยไม่ได้มีการเก็บภาษีที่เต็มที่ด้วยซ้ำดังนั้นอาชีพธุรกิจเหล่านี้ครับเราต้องนำเข้ามาสู่บนดินไม่ใช่ว่าปล่อยเข้าไปและใครโดนแฉทีก็เอาเงินมาเคลียร์คนนั้นเอาเคลียร์คนนั้นต้องเลิกครับ sex worker ต้องมีสวัสดิการในการดูแลเขาไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลในเรื่องอื่นๆรวมถึงผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการเหล่านี้ครับจะต้องมีการเก็บภาษีที่ถูกต้องเพื่อที่ทำรายได้เหล่านี้มาสู่แต่ไม่ได้แปลว่าจะสนับสนุนให้คนทุกคนไปเป็น sex worker มากขึ้นไม่ใช่ตรงนั้นนะครับเราก็ต้องมีมาตรการที่จะทำการควบคุมในส่วนที่สามารถทำได้แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่มีการควบคุมหรือไม่มีการดูแลเลยถ้ามันยังอยู่ใต้ดินนะครับในส่วนของ sex toy หรือว่าพูดตรงๆเรื่องของหนังโป๊เรื่องเหล่านี้ครับมันเป็นสิ่งที่หลายๆอย่างก็อยู่ในสังคมอยู่แล้วตรงนี้เราจะต้องนำมาทำให้ถูกกฎหมายมากขึ้นนำมาพูดคุยกันและเชิญคนที่ ทุกวันนี้อยู่ใต้ดินนำมาสู่เขาบนดินเพื่อให้เขามีสวัสดิการที่ดีมีชีวิตที่ดีและสุดท้ายแล้วธุรกิจเหล่านี้จะต้องมีการเก็บภาษีให้ถูกต้องเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถจะนำเงินเหล่านี้ที่เรารู้ว่ามีอยู่เนี่ยขึ้นมาสู่บนดินและทำมันพัฒนาประเทศอื่นๆได้ครับขอบคุณครับ
คำถามต่อไปครับถามเพื่อไทยนะครับ คิดยังไง กับประโยคที่ว่าการทำพรรคการเมืองคือธุรกิจครอบครัวครับ
ค่ะก่อนอื่นขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงนะคะอาจจะเป็น DNA ของพรรคตั้งแต่หัวหน้าพรรคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจนถึงลูกพรรคนึกอะไรไม่ออกโทษจำนำข้าวไว้ก่อนค่ะ ซึ่งดิฉันต้องเรียนว่าถ้าอยู่มา 8-9 ปีนะคะสร้างหนี้สาธารณะ10 กว่าล้านล้านบาทนี้แล้วประเทศไทยคนยังจนอยู่นะคะความเหลื่อมล้ำขยายตัวขนาดนี้ถ้าทำอยู่ทำแล้วไม่ควรทำต่อค่ะ ดิฉันจะใช้อีก2 นาทีที่เหลือตอบคำถามเมื่อสักครู่นี้ว่าการเมืองเป็นธุรกิจครอบครัวหรือไม่โดยดิฉันจะขยายความคำถามให้ทุกคนเข้าใจง่ายคำถามน่าจะหมายถึงว่าพรรคเพื่อไทยเป็นของตระกูลชินวัตรหรือไม่ ซึ่งดิฉันนะคะจะขออนุญาตเรียนว่าพรรคเพื่อไทยค่ะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรามีรากฐานมาจากพรรคไทยรักไทยโดยหนึ่งในผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยคือดร.ทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นคนที่เข้ามาปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองในประเทศไทยที่ก่อนหน้านั้นใช้เงินเป็นตัวนำแต่พรรคไทยรักไทยเป็นพรรคที่ทำให้การใช้นโยบายเป็นการต่อสู้ในสนามทางการเมืองถือว่าเป็นการเมืองแบบใหม่หลายนโยบายของเราเป็นนโยบายที่ยังอยู่ในใจของประชาชนไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกโรคโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์โครงการ รายได้ให้กับประชาชนหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้านเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ยังเป็นคุณูปการที่อยู่ในใจของประชาชนทำให้แม้พรรคเพื่อไทยจะถูกรัฐประหารไปนะคะตั้งแต่ไทยรักไทยรัฐประหารแล้วเกิดพรรคพลังประชาชนพรรคพลังประชาชนถูกยุบไปเกิดพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเราก็ยังอยู่ในใจของประชาชนเราชนะการเลือกตั้งทุกครั้งเพราะเรามีจุดแข็งอยู่2อย่างคือ1เราเป็นพรรคที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยมีจุดยืนประชาธิปไตย2ค่ะพรรคเพื่อไทยมีจุดแข็งในเรื่องของนโยบายอย่างที่เรียนไปเพราะฉะนั้นแคนดิเดตนายกเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ในสนามเลือกตั้งแต่ส่วนที่สำคัญอีก2ส่วนนะคะก็คือว่าเรามีสสเขตว่าที่ผู้สมัครหลายร้อยชีวิตที่ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องประชาชนรับฟังปัญหาของประชาชนเพราะฉะนั้นทุกนโยบายของพรรคเพื่อไทยเกิดจากการรับฟังเสียงของประชาชนทั้งประเทศทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยทุกคนคือส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยเราจึงไม่ใช่ส่วนพรรคของเราจึงไม่ใช่พรรคของตระกูลใดตระกูลหนึ่งไม่ว่าใครค่ะอยากเป็นนักการเมืองอยากเป็นนายกรัฐมนตรีอยากเป็นสสไม่สามารถส่งต่อโดยเหมือนเป็นมรดกทางการเมืองได้ต้องผ่านการเลือกตั้งเท่านั้นค่ะและพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตนายกทุกคนนายกรัฐมนตรีทุกคนตั้งแต่ดร.ทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคุณแพทองธารชินวัตรถ้าอยากนั่งอยู่ในใจของประชาชนต้องไปหาประชาชนต้องชนะใจประชาชนประชาชนต้องเลือกเข้ามาถึงจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ดังนั้นพรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคการเมืองของตระกูลใดตระกูลหนึ่งแต่คนที่เป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยจริงๆคือประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ
พรรคชาติพัฒนากล้านะครับพรรคชาติพัฒนากล้านะครับคำถามครับที่บอกว่าจะมีการสนับสนุนกิจกรรมของ LGBTQ+ ไม่ทราบว่าจะเป็นกิจกรรมแบบไหนหรอคะ <laughs> เขาเขียนว่าแบบนี้นะไม่ทราบว่าจะเป็นกิจกรรมแบบไหนหรอคะพยายามใช้น้ำเสียงให้ถูกต้องนะฮะจะได้ไม่ฟังดูเหวี่ยงนะครับทางพรรคมีนโยบายขับเคลื่อนกฎหมายสมรสเท่าเทียมไหมคะเพราะว่าการสมรสเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ LGBTQ+ ต้องการมากกว่าเพียงแค่กิจกรรม โอเคครับตัวแทนจากภาคชาติพัฒนากล้าตอบครับ3 นาที จับเวลาครับเชิญครับ
ค่ะที่บอกว่าเราจะส่งเสริมในเรื่องของ LGBTQ นะคะนโยบายนี้อยู่ในหนึ่งนโยบายเฉดสีนะคะที่จะกระตุ้นธุรกิจการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะนอกเหนือจากการกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะซึ่งพรรคของเราเนี่ยเห็นด้วยอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการผลักดันอยู่ในตอนนี้นะคะแต่ว่าเนื่องจากพรรคของเราเนี่ยเน้นในเรื่องของปากท้องและเศรษฐกิจเป็นสำคัญนะคะนอกเหนือจากการผลักดันให้มีสมรสเท่าเทียมแล้วเนี่ยเราจึงอยากจะใช้ จุดตรงนี้นะคะที่เรามีความหลากหลายทางเพศในประเทศของเราและมีการยอมรับกันอย่างกว้างขวางนะคะในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะให้มาร่วมกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนะคะจริงๆแล้วนะคะในประเทศไทยเรานะคะมีความหลากหลายทางเพศมากนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เพศที่เป็นเพศที่ไม่ใช่หญิงหรือชายเนี่ยสามารถแสดงออกทางเพศได้มากกว่าเพศที่เป็นผู้หญิงด้วยซ้ำนะคะในปัจจุบันเมื่อสักครู่นี้มีถึงเรื่อง sex toy ด้วยมีถึงเรื่อง sex worker นะคะตรงนี้เองนะคะเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะว่าเรื่องพวกนี้ก็เกี่ยวข้องกันหมดมีความหลากหลายทางเพศเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่จะสามารถสร้างเศรษฐกิจได้เรื่องของ sex worker พรรคชาติพัฒนากล้าเราก็มีนโยบายในเรื่องการเปลี่ยนสถานะจากสิ่งที่อยู่ใต้ดินนะคะที่ผิดกฎหมายเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเอาขึ้นมาอยู่บนระบบเอาขึ้นมาจัดเก็บภาษีเอาขึ้นมาเพื่อคุ้มครองดูแลสวัสดิภาพของผู้ที่ประกอบอาชีพนี้เราต้องยอมรับนะคะเทรนด์อาชีพนี้ในสังคมไทยเราไม่หลอกตัวเองกันเลยเราพูดแบบตรงๆเลยปัจจุบันมีเด็กรุ่นใหม่เป็นจำนวนมากที่ทำประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็น OnlyFans Sideline หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกวันนี้มันมีอยู่จริงเราจะปฏิเสธไม่ได้ดังนั้นการที่เราสนับสนุนหรือว่าทำตรงนี้ให้เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายเนี่ยมันก็เป็นการส่งเสริมเกี่ยวทั้งหมดในเรื่องของ LGBTQ ด้วยหรือแม้แต่เรื่อง ทางเพศที่ผู้หญิงเองเนี่ยก็ถูกกดขี่อยู่ตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็น เมื่อวันก่อนค่ะดิฉันได้ไปงานเสวนาหนึ่งมีพี่ผู้หญิงที่เป็นสูงวัยแล้วออกมาต่อต้านเรื่องของการมีผู้ชายขายบริการดิฉันก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเที่ยวสถานบริการหรอถ้าเขาสามารถทำได้โดยที่เขาไม่มีพันธะผูกพันอันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งซึ่งประเทศไทยเราจะต้องเปิดกว้างให้มากขึ้นค่ะแล้วก็ต้องยอมรับในเรื่องความหลากหลายทางเพศโดยเฉพาะผู้หญิงเลยค่ะทุกวันนี้ก็ยังโดนกดอยู่เยอะนะคะ ดิฉันก็เลยได้พูดและให้ความเห็นไปในวันนั้นมากจริงๆแล้วทุกๆเพศนะคะมีสิทธิ์มีความต้องการมีความต้องการที่จะได้ชีวิตที่ตัวเองพึงพอใจมีสิทธิ์ที่จะได้มีคู่รักที่เหมาะสมมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขทางเพศได้เทียบเท่ากันในทุกๆเพศค่ะขอบคุณค่ะ
และคำถามต่อไปโอ้สั้นมากนะฮะ ถามพรรคก้าวไกล ครับผม คำถามนี้สั้นจริงๆครับคำถามคือ ขอทราบแนวทางในการแก้ไขม.112 ครับ
เหมือนโดนเกงข้อสอบมาแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ ในทุกเวทีที่ก้าวไกลได้มีโอกาสพูดถึงกฎหมายข้อนี้นะคะเราใช้มันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะบอกกับทุกคนว่าความตั้งใจของพรรคก้าวไกลคือทำให้เรื่องนี้ถูกพูดได้อย่างเป็นปกติธรรมดารูปธรรมของการแก้ไขม.112 เนี่ยคือการบังคับใช้ตัวบทกฎหมายและผู้มีอำนาจฟ้องขออนุญาตให้รายละเอียดตรงที่ ตัวบทกฎหมายเนี่ยมันมีโทษที่หนักเกินไปหนักกว่าหลายๆประเทศที่มีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แล้วการพิจารณาคดีนี้ค่ะมันเขียนไว้อย่างคลุมเครือไม่ได้เขียนเฉพาะเจาะจงไปอย่างชัดเจนว่า แบบไหนที่เรียกว่าหมิ่นประมาทแบบไหนที่ให้การคุ้มครองการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต อีกอันนึงในตัวที่ชัดเจนมากๆเนี่ยคือเนื่องจากกฎหมายข้อนี้มันอยู่ในหมวดของความมั่นคงมันเลยทำให้ไม่ว่าใครก็ ร้องทุกข์กล่าวโทษได้เราเลย นำเสนอวิธีการที่ง่ายกว่านั้นคือการให้สำนักพระราชวังเป็นตัวแทนในการสั่งฟ้องเพื่อ ไม่ให้กรณีม.112 เนี่ยถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือโจมตีคนที่มีความเชื่อความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับตนเองนะคะแล้วก็ มั่นใจว่าเมื่อก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะได้พูดถึงเรื่องนี้กันอย่างตรงไปตรงมาในสภาแน่นอนแล้วก็จะผลักดันร่างยกเลิกแก้ไข112 ให้ได้นะคะนอกเหนือจากม.112 ก็ยังมีกฎหมายอื่นๆที่อยากจะให้รายละเอียดมากกว่านี้ที่เพิ่งบอกไว้ว่าพรรคก้าวไกลเราจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยคุณสมบัติหลักๆ3ข้อของการมีรัฐธรรมนูญใหม่ของเราเนี่ยคือ1ปิดช่องรัฐประหาร 2ปกป้องเสียงของพี่น้องประชาชนด้วยการรื้อถอนกลไกการสืบทอดอำนาจทั้งหมดของคสช.ปิดสวิตช์3ป.ให้สำเร็จให้ได้ สุดท้ายข้อ3คือการปลดล็อกท้องถิ่นเพื่อคืนอำนาจในการกำหนดอนาคตชีวิตของเราทุกคนให้กลับไปถึงมือของทุกคนนะคะและปฏิเสธไม่ได้ว่าตลอด90กว่าปีที่ผ่านมาอำนาจนำอำนาจหนึ่งที่แทรกแซงการเมืองไทยมาโดยตลอดและบั่นทอนกระบวนการประชาธิปไตยก็คือทหารและกองทัพเราเลยเสนอว่าขอปฏิรูปกองทัพยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารเอาทหารออกจากการเมืองและเปลี่ยนโครงสร้างเชิงอำนาจให้ทหารอยู่ใต้พลเรือนอย่างแท้จริงทุกท่านคะผู้มีอำนาจเนี่ยบอกกับเราตลอดว่าสิ่งที่พวกเราฝันมันฝันเลื่อนลอยมันทำไม่ได้จริงมันทำไมไม่กินข้าวทีละคำล่ะแต่สิ่งที่เพิ่งอยากจะบอกคือสิ่งนั้นน่ะคือสิ่งที่แช่แข็งประเทศไทยมาตลอดมาเราไม่เคยเดินไปข้างหน้าเลยเพราะการที่พยายามจะกินข้าวทีละคำเนี่ยค่ะพรรคก้าวไกลเราขอเสนอทางที่จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ทุกคนเท่าเทียมให้คุณค่าของทุกคนเท่าเทียมผ่านกลไกรัฐสภาทุกท่านเห็นมาแล้วก้าวไกลนำเสนอสุราก้าวหน้าขาดเพียงอีก2มือมันจะผ่านและมันจะสำเร็จถ้ารอบนี้เรามีสสมากขึ้นเราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันได้แน่นอนค่ะขอโอกาสให้พรรคก้าวไกลทั้ง2ใบนะคะ
เป็นคำถามที่ถามพรรคภูมิใจไทยนะครับ ทันสมัยเลยจากแฮชแท็กวันนี้เลยแบนสุพรรณหงษ์ อยากให้ ทางพรรคนะครับวิเคราะห์วงการภาพยนตร์ไทยและคำถามคือจะทำอย่างไรให้ภาพยนตร์ไทยเติบโตทัดเทียมประเทศอื่น ในเอเชียหรือในโลกได้ ครับผม3 นาทีจากภูมิใจไทยนะครับ จับเวลาครับ
ข้อจำกัดของวงการภาพยนตร์ หรือว่าจะเป็นวงการบันเทิงของไทยนะคะ ประการแรกเลยคือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อย่างที่อุ้มได้เรียนมาแล้วนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ว่าคนไทยมีกรอบมีเงื่อนไข ในมีสภาพแวดล้อมทางสังคมเนี่ยที่จำกัดมากในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเมื่อความคิดสร้างสรรค์คุณถูกจำกัดกรอบ เมื่อนั้นสิ่งที่คุณจะสร้างสรรค์ออกมา มันจะไปไม่ได้ไกลกว่าที่เราเคยเป็นค่ะ อย่างที่สองค่ะ ข้อจำกัดของภาพยนตร์ไทยคือเรื่องของเงินทุน จริงอยู่ว่าเราอาจจะมีกระทรวงมีหน่วยงานที่ผลักดันในเรื่องนี้ แต่เราต้องยอมรับว่าเงินทุนมันไม่พอค่ะ ทุกอย่างเราต้องยอมรับความจริงว่ามันต้องใช้เงิน วันนี้เราจะทำอะไรเราก็ติดกรอบวินัยการเงินการคลัง เราก็ติดเรื่องกู้หนี้ยืมสินที่เราทำกันมา ดังนั้นเราจะไปข้างหน้าไม่ได้เลย ทีนี้กลับมาสู่คำถามนะคะในเรื่องของสุพรรณหงษ์ที่อุ้มเข้าใจเนี่ยนะคะเรื่องสุพรรณหงษ์เนี่ยอาจจะมีเรื่องของความคลุมเครือนะคะแล้วก็มีเรื่องของกฎเกณฑ์ที่ไม่เป็นธรรมต่างๆ อุ้มมองว่าเรื่องนี้อะค่ะถ้าสมมุติว่าในเกณฑ์ของการคัดเลือกต่างๆ มันไม่เป็นธรรมต้องเอาข้อเท็จจริงมากางกันดูค่ะ ทุกอย่างในประเทศนี้ที่เรามองว่ามันไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องไม่คลุมเครือ เอามากางกันดูเลย ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ได้มีส่วนร่วมในการวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกับนโยบายทุกๆอย่างที่ทุกๆพรรคได้มานำเสนอค่ะ ดังนั้นอุ้มมองว่าจุดที่จะต้องแก้ในเรื่องนี้นะคะ คือการโปร่งใสเปิดให้ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ได้ และที่สำคัญที่สุดหน่วยงานรัฐหรือองค์กรที่มีหน้าที่ในการดูแลเรื่องนี้ ต้องรับฟังและนำไปปรับใช้เป็นนโยบายที่แท้จริงและกฎหมายที่แท้จริงขอบคุณค่ะ
สุดท้ายแน่นอนนะครับของไทยสร้างไทยนะครับ ถ้ามีการยุบพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่ง ทุกพรรคการเมืองที่เหลือ จะคัดค้านไหมผมว่าคุณเราอาจจะตอบแทนทุกพรรคไม่ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเป็นอันว่าพรรคไทยสร้างไทยอย่างน้อยที่สุดจะคัดค้านไหม3 นาที จากนี้ถ้าว่าพร้อมแล้วเชิญคุณธิดาครับ
ค่ะ อย่างแรกต้องอธิบายก่อนนะคะว่าหลักการในการยุบพรรคการเมืองเนี่ยคืออะไร ถ้าดูจากหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยการยุบพรรคการเมืองเนี่ยอาจจะมีด้วยพื้นฐานของ2เหตุผลนะคะ เหตุผลแรกเป็นการยุบพรรคโดยการใช้อำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรม ถ้าถามว่ามีการทำแบบนี้พรรคไทยสร้างไทยที่สนับสนุนประชาธิปไตย แล้วก็สนับสนุนการใช้กฎหมายที่เป็นธรรมไม่เห็นด้วยแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเป็นด้วยบรรทัดฐานที่2ถ้ามีการยุบพรรคด้วยเพราะว่าพรรคนั้นทำผิดจริง ผิดหลักประชาธิปไตยจริง ไม่อยู่ในบรรทัดฐานของการใช้กฎหมายนะคะ แล้วก็มีการทำผิดกฎหมายจริง ในฐานะที่เราเข้ามาเลือกตั้งในครั้งนี้ แล้วก็เป็นคนที่เคารพหลักการนะคะ เป็นเคารพหลักของประชาธิปไตย นั่นก็เป็นสิ่งที่เราเห็นว่าให้เป็นไปตามหลักกฎหมายและสิ่งที่เกิดขึ้น ทีนี้ถ้าเกิดมาดูในแง่ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่าพรรคไทยสร้างไทยเองเข้ามาแข่งขัน ด้วยการที่เราเห็นคุณค่าของประชาธิปไตยเราเคารพในความเป็นประชาธิปไตยและเราก็อยากให้ความเป็นประชาธิปไตยอยู่คู่กับเราไปให้นานที่สุดนะคะอยากจะฝากสารนะคะไปถึงผู้ที่มีอำนาจอยู่ณตอนนี้นะคะว่าถ้าเกิดจะมีการใช้วิธีการที่ไม่เป็นธรรมในการที่จะมาควบคุมการเลือกตั้งในการที่จะมาควบคุมการหาเสียงในการที่จะมาควบคุมการดำเนินการต่างๆที่จะเกิดขึ้นก่อนที่เราจะได้เลือกตั้งพร้อมกันในวันที่ 14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นด้วยวิธีการใดๆทั้งปวงซึ่งที่ผ่านมานี้เราก็เห็นมาหลายๆอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนะคะกกต.เพิ่งประกาศบัตรเลือกตั้งมาถ้าหลายๆคนกลับไปดูนะคะว่าบัตรเลือกตั้งในลักษณะของบัตรเลือกตั้งแบ่งเขตเนี่ยตอนนี้นะคะพรรคผู้สมัครทุกคนเนี่ยต้องสื่อสารกับประชาชนอย่างเหนื่อยมากเนื่องจากว่า 1 ไม่มีชื่อพรรค 2 ไม่มีโลโก้พรรค 3 ไม่มีชื่อของผู้สมัครนะคะเพราะฉะนั้นจะมีแค่ตัวเลขก็อยากจะสื่อสารไปว่าอันเนี้ยก็เป็นงานหนักของกกต.นะคะถ้าเลือกแบบนี้ก็ต้องสื่อสารนะคะว่าเวลาที่จะเข้าคูหาเนี่ยจะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยสามารถจำตัวเลขณตรงนี้ได้เนื่องจากหลายๆคนจะจำชื่อพรรคหรือว่าจำโลโก้พรรคมากกว่านะคะหรือว่า 2 เป็นการที่พรรคไทยสร้างไทยออกมาประกาศตั้งแต่วันแรกเลยนะคะที่กกต.ประกาศอีกนะคะว่าถ้าเกิดมีการเลือกตั้งเสร็จแล้วจะใช้เวลา 5 วันนะคะในการที่จะประกาศตัวเลขนะคะว่าผลการเลือกตั้งเป็นยังไงบ้างความจริงในสังคมประชาธิปไตยปกติเนี่ยมันควรจะมีการนับแบบ real time นะคะไม่ใช่ใช้เวลา 5 วันมันมีอะไรก็เกิดขึ้นได้ในระยะเวลา 5 วันที่จะถึงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากตรงนี้ด้วยว่าความจริงเนี่ยอยากให้ประชาชนแล้วก็ทุกคนไม่ว่าจะเป็น NGO แล้วก็เป็นผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ทุกคนเนี่ยช่วยกันจับจ้องนะคะแล้วก็จับตาดูให้ได้มากที่สุดทั้งวิธีการนับคะแนนระหว่างการนับคะแนนนะคะการยกหีบนะคะการประกาศผลการเลือกตั้งใช้วิธีให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวที่จะเข้าไปดูนะคะว่าผู้ใช้อำนาจเนี่ยจะเล่นตุกติกหรือว่าไม่ทำตามกฎหมายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสรุปนะคะว่าถ้ายุบโดยที่เป็นไปตามกฎหมายโอเค